สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับพี่น้อง พี่น้องเมนูเป็นญาติเด้อมื้อนี้เด้อต้องขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเนื้อกินดิบเด้อครับผม ซอยจุพี่น้องซอยจุแบบเต็มระบบเลยนี่ผมกับนักตกปลาหลังจากห่างหายกันไปโดนครับผมคิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับพี่น้อง กับข้าวเหนียว เบิ่งกองข้าวน้อย ข้าวเหนียวฮ้อนๆง่ายมองมาทางพี่ครับ ทางนั้นเจอพัดลมครับผม มามาครับมาลองเบิงเมนูซอยจุเฮา กับแจ่วเพี้ยข้นๆเฮ็ดเองครับผมผักแก้มเยอะแยะมากมาย กระเทียมหอมแดง ผักแพรวผักสะระแหน่ผักซี พริกครับผมอันนี้พริกจำหูพริกหยังผมปลูกไว้อยู่ในโรงงานผมไปเก็บมาลองกินเบิ่งครับผม มามาครับ คำแรกขอลองซิมเนื้อเบิ่งนี่ ว่าเป็นยังไง ด้วยกับแจ่วเพียง เป็นเนื้อสันครับผม รสชาติโอเคตามด้วยพริก หอม กระเทียม จับเฮีย เนื้อบนเหนียวเขามาลองตับเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง นี่หั่นหั่นตอนบางใหญ่ <laughs> มา ลองเบิ่ง ได้การ กระทะ ถ้าผ่าขี้ริ้วพี่น้องนี่ ผมไม่ได้หั่นเด้อนี่ ผ่าขี้ริ้ว นี่ คุยแก้วพี่ยาครับผม พันตับยังจะเจ้าเบิ้ง เป็นยังไงจัดไป เนี่ยครับผมนี่มา ชูชิอีสาน ด้วยเข้าไป เอวปติดนี่ เนื้อบ่เหนียว จุแบบเต็มระบบ ขออนุญาตใช้มือเด้อ เนื้อสัน นักตกปลาไทยขอกราบ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ลำลำรวยๆทุกคนครับพี่น้องครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมที่คอยให้นักตกปลาอยู่สม่ำเสมอครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม บ๊ายบาย